สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม วันนี้นะครับ มาติดต่อ รถหยอดข้าวครับ ไม่พอครับติดต่อรถปั่นด้วย มาเป็นคู่ก็ต้องไปเป็นคู่ ทีมงานของบริษัทตั้งถาวร การเกษตรครับ บ้านซาดตำบลเมืองบัว อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้นาอยู่ที่ ติดกับปั๊มพีทีก่อนถึงบ้านซาด นะครับถ้ามาจากชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์เนี่ย มาดูวิธีการกันครับ
จับเอา โล
กำลังใส่ข้าวแล้วครับ นี่ครับหน้าตาของเครื่องหยอดจะเป็นแบบนี้ ตัวเฟืองตัวนี้ จะทำหน้าที่ หมุนแล้วก็ค่อยๆให้เมล็ดข้าวลงไป
ดินแห้งอยู่
ลงมาตามท่อนี่นะครับ ก็จะเป็นแถวไปนี่ เว้นระยะห่างพอดีเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผานกบ ตัวนี้จะเป็นร่องเปิดนะครับ เปิดดินปั๊บ เมล็ดข้าวก็จะลงตามท่อตรงนี้ลงมาปั๊บ ตัวนี้ก็จะเป็นผานปิด วันนี้ควบคุมการแสดงโดยเสียณรงค์นะครับ หรือว่าเชี่ยว
ปกติผมหยอด
ไอ้หนุ่มหน้ามนคนบ้านยางน้ำอ้อมครับ
ตัวอะไร
เยาวึกชุมพลบุรี
งานวันก็
รถหยอดรถดำรถหวานรถ โอ้เยอะแยะมากมายครับ เขาคนนี้ ทำงานจนไม่มีเวลาจีบสาวแล้วนี่
ลองก่อนแดงเลย
แล้วก็รถไถของพี่หำครับคนบ้านเดียวกับผมนะทั้งคู่เลย พี่หำนี่มาได้แฟนอยู่ที่บ้านซาดเมืองบัวครับ ส่วนณรงค์นี่ยังโสดครับ ช่องน้อยนี่คืออย่างเที่ยว ช่องเล็กๆนี่คืออะไร
อ้าวลงศึกษา
โอ้นี่ลงแล้วลงแล้ว
มันมีไกลแลนหากันได้ตัวนี้นิดเดียว
ลงแล้วครับลงทุกรูเลยครับ มาดูการทำงานกัน
หลายแท้ละ อยู่ฟ้าอยู่ฟ้า ขอคนรักนานะ
ตัวนี้มันหนาให้มันบางเที่ยวนี่ เข้าที่ครับไปแล้ว เตรียมตัวเริ่มงานครับ ปั่นไปก็หยอดตามไปเลยครับ สุดยอดมาก รถปั่นนี้จะเร็วกว่า นะครับส่วนรถหยอดนี่ก็จะ ไปเรื่อยๆครับ สุดยอดครับเครื่องหยอดข้าว เนี่ยไปรอบนึงนี่ตอนใส่ไปนะครับ ข้าวอยู่ประมาณนี้ หมดไปนิดหน่อย อัตราเท่าไหร่นะ12 กิโลต่อไร่นะครับ ปริมาณข้าวเนี่ย12 กิโลหยอดไปทั้งหมด1 ไร่ครับ นี่เป็นอัตราคำนวณมาแล้ว ถือว่าประหยัดมาก เดี๋ยวเราจะรอดูกันนะครับ ถึงคิวเมื่อไหร่จัดเลยครับ นานติดสี่เลน วันนี้มาติดต่อ แล้วก็มาดูวิธีการทำงานด้วยครับ นวัตกรรมใหม่ของการทำนา จริงๆแล้วเขามีมานานแล้วครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ลองใช้สักทีเพราะว่าจะลองใช้หลายปีแล้วแต่ว่าฝนมาเร็วกว่าทุกปี ปีนี้รับรองครับไม่พลาดแน่นอน อ่ะก็ทิ้งท้ายเพียงเท่านี้ครับ คอยเจอกัน วันไหนที่ไปถึงนาผมคิวนาผมนะครับนาติดซีเลนถนนสายบุรีรัมย์มหาสารคาม อยู่บริเวณปากทางบ้านโคกสะอาดบ้านบุตรโสมนะครับตำบลเมืองบัวอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์